สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ มีอาหารเมนูมื้อเช้าค่ะเพื่อนๆเนาะเราก็มี น้ำพริกค่ะ มีน้ำพริกปลาทูค่ะเพื่อนๆค่ะ น้ำพริกปลาทูค่ะก็ไม่เผ็ดมากหรอกค่ะ มีผักเนาะทานกับน้ำพริกค่ะเพื่อนๆก็จะมีมะเขือกรอบเนาะที่เราแบบ ปลูกเองค่ะแล้วก็จะมี หน่อไม้ต้มค่ะมีผักสะเดาค่ะก็จะเป็นอาหารพื้นบ้านนะคะเพื่อนๆค่ะทานกับ น้ำพริกปลาทูค่ะเป็นเมนูพื้นบ้านของเรานะคะ ค่ะแล้วก็อีกเมนูหนึ่งค่ะสำหรับเช้านี้ค่ะเราก็จะมีปลาค่ะมีปลาขาวค่ะปลาขาวทอดนะคะการทอดเราก็จะนะคะก็จะหั่นนะคะเพื่อที่จะให้ก้างค่ะเพื่อนๆให้ก้างเนาะทอดกรอบๆนะคะก็ให้ก้างที่อยู่ในตัวปลาเนี่ยกรอบไปด้วยค่ะ เช้านี้ค่ะเราก็รับประทานสะเดานะคะทุกคนผักของเราเนี่ยก็จะมีสะเดานะคะ สะเดาเนี่ยก็จะเป็นแบบอาหารที่จะมีรสขมสักหน่อยเนาะเป็นอาหารพื้นบ้านค่ะเพื่อนๆช่วงนี้เนาะก็หลังที่แบบว่าช่วงการเก็บเกี่ยวข้าวเนาะก็จะมีสะเดาค่ะออกดอกเยอะเต็มไปหมดค่ะ นี่ก็จะเป็นมะเขือกรอบนะคะเพื่อที่จะรับประทานกับ น้ำพริกเนาะก็จะนี่แหละปลูกเองค่ะเพื่อนๆก็จะลูกไม่สวยเท่าไหร่แต่ก็ปลอดภัยนะ ค่ะทานกับน้ำพริกนะคะแต่หน่อไม้เนี่ยเป็นหน่อไม้สดนะคะทุกคนแล้วก็จะเอามาต้มค่ะเพื่อที่จะนำมารับประทาน กับน้ำพริกนี่แหละจ้ะ ข้าวเหนียวค่ะเพื่อนๆเนาะก็มาทานด้วยกันนะคะสำหรับมื้อเช้า มาทานข้าวด้วยกันค่ะ มะเขือ มะเขือ